ถัดจากนี้ไปนะครับเราก็จะเขียนโปรแกรมเพื่อวาดรูปนะครับ เราจะเรียกว่ารูปประเภทนี้ว่ารูป fractal นะหรือภาษาไทยเรียกว่าสาธิสรูปนะครับ รูป fractal เนี่ยรูปใหญ่เนี่ยนะครับภายในจะประกอบด้วยรูปย่อยๆที่มีลักษณะเหมือนรูปใหญ่ที่วาดอยู่นะครับเหมือนอย่างเช่นรูปต้นไม้ที่กำลังวาดอยู่ตอนนี้ครับนะจะสังเกตว่าต้นใหญ่เนี่ยภายในก็ประกอบไปด้วยกิ่งก้านซึ่งวิธีการวาดกิ่งก้านต่างๆเนี่ยนะครับก็เหมือนการวาดรูปต้นใหญ่นั่นแหละครับ หรือมาดูรูปนี้นะครับ นะรูปนี้นะก็เป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งภายในก็ซ้อนด้วยสามเหลี่ยมที่มีลักษณะการวาดรูปในทำนองเดียวกันนะครับรูปพวกนี้ก็เป็นรูปที่เขาเรียกว่า fractal นะหรือรูปนี้ นะรูปนี้เราวาดใบไม้นะครับจะสังเกตเห็นว่า ใบไม้นะครับ มันก็จะประกอบด้วยกิ่งใบเล็กๆนะครับใบลายใบย่อยๆภายในนะครับซึ่งก็มีลักษณะการวาดคล้ายๆ ใบใหญ่ นะครับรูปเหล่านี้แหละครับเป็นรูปที่เขาเรียกกันว่า fractal นะครับเราก็จะมา นำเสนอกันวิธีการวาดนะครับแต่คงไม่ได้วาดทั้ง3รูปนะครับคงแสดงให้เห็นเป็นแนวทางสักรูปหนึ่ง คราวนี้ก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับที่เป็น recursive โปรแกรมอีกแล้วนะครับเขียนเป็น recursive method นะ method ที่เรียกซ้ำตัวเองซ้ำได้เนี่ยนะครับ เพื่อ วาดรูปครับ นะงวดนี้นะครับเราจะวาดรูปที่เขาเรียกกันว่า fractal นะครับเดี๋ยวมันคืออะไรนี่เดี๋ยวจะเห็นอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเขียนบริการ sin กับ cos อย่างเงี้ยนะครับนะที่รับเป็นองศานะแล้วคืนกลับไปเป็นค่าไซน์ขององศาเลยนะครับในที่นี้เราแปลงเป็นเรเดียนนะครับให้เรียบร้อย นะครับจะได้เขียนสั้นๆหน่อยนึงเอาละ แล้วนี่เรามาดูโค้ดนะครับสมมุติว่า สมมติผมสร้าง Windows สักอันหนึ่งก่อนนะ สร้าง Windows มาอันหนึ่งนะครับแต่นี่สมมุติผมมี method อยู่ method หนึ่งนะครับที่มีคนเขียนให้ผมแล้วนะชื่อ draw tree นะครับ draw tree นะครับ draw tree เนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ว่า เราสามารถวาดต้นไม้ได้เลยอะนะโดยบอกกำหนดตรงจุด นะกำหนดจุดนะครับที่โคนนะสมมติผมให้ ที่โคนต้นนะครับโคนต้นอยู่ที่ซักตรงกลางก็แล้วกันนะครับ150นะฮะถ้าที่ข้างล่างๆหน่อยนะครับก็เป็น240นะครับอันนี้คือ Windows มันขนาดเท่านี้ใช่ไหมครับแนวเพราะฉะนั้น150ก็ตรงกลางนะครับแล้ว240ก็อยู่ด้านล่างครับ เขาบอกว่าความสูงต้นไม้นะครับต้นไม้นี่เอาซัก100นะครับแล้วต้นไม้นี่ตั้งตามแนวดิ่งนะ90องศา ลองสั่งทำงานดูก่อนนะครับว่าได้ผลเป็นยังไง คือเรามีเนี่ยฮะ คือมีคนเขียนโปรแกรมให้แล้วอะนะ method เนี่ยนะครับ draw tree นะครับนะลองดูใหม่นะครับสมมติผมเอียงหน่อยนะ90องศานะครับกลายเป็นสัก120นะฮะมันก็จะเอียงมาทาง ซ้ายมือนะครับสั่งรันใหม่นะ นะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันนะถ้าผมเบ้กลับมาทางด้านนี้นะเป็นสัก45นะครับก็จะเอียงมาทางขวา ใช่ไหมครับ นะครับ นะถ้าลงไปเป็น0องศานี่ก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะสมมติ0องศาแล้วผมปรับตรงนี้เป็นสัก120ก็แล้วกัน นะครับก็จะอยู่ตรงกลางจอนะแต่ว่าต้นไม้จะล้มนะครับเห็นไหมต้นไม้ล้มลงมาข้างล่างนี่เพลินจอมันใหญ่ไปหน่อยนะโอเคนะครับถ้าเราขยายก็อาจจะเห็นโอเคแต่นี่มันไม่ได้วาดใหม่นะครับ โอเคนะ คราวนี้นะครับผมจะเอาแนวคิดนี้นะ จะเอาต้นไม้ต้นนี้มาวาดให้มันรู้สึกว่า ถ้าเรากลับไปดูเมื่อกี้นี้นะ เนี่ยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้รู้สึกกิ่งมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ นะผมอยากจะให้มันเยอะกว่านี้นะครับจะทำยังไงนะลองมาบรรยายดูนะครับผมก็ นิยาม นะโคนต้นนะอยู่ที่ x 0นะครับเอาที่จุดปลายนี่แหละเหมือนเก่านี่แหละนะ y 0เท่ากับ240นะครับหลังนั้นก็บอกว่าต้นผมจะวาดต้นใหม่นะเอายาวสัก80นะตรงลำต้นนะลำต้นยาว80นะครับแล้วก็ ให้มีมุมตั้งนะครับ90องศานะนี่เดี๋ยวความหมายมันคืออย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมกำหนดจุดปลายคำนวณจุดปลายนะจาก x 0นะครับก็คือd คูณด้วย util จุด sin cos นะครับ cos ของ a นะนี่ก็จะได้ พิกัดปลายของเส้นนะของเส้น พิกัด x นะครับงวดนี้ก็มันพิกัด y เราคำนวณรูปแบบนี้มาบ่อยละนะครับก็หมายถึงผมจะมีจุดปลายอยู่ที่นะ150 240นะครับนี่คือด้านล่างของ Windows นะ แล้วก็จะลากเส้นยาว80นะครับเส้นตั้งฉากกับพื้นนะ90นะครับเพราะฉะนั้นจุดปลายอยู่ที่ x 1ก็คำนวณไป y 1คำนวณไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลากเส้นก็จะได้เส้นนี้นะครับ ลากเส้นนะ x 0 y 0 x 1 y 1นะครับจะได้เส้นนี้ ได้เส้นนี้นะแค่นี้ฮะ แค่นี้นะครับเอาละอันนี้หลังตรงจุดนี้นะครับหลังจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะวาดต้นไม้สักต้นหนึ่ง นะวาดต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ ก็ draw tree นะ w นะครับ x 1 y 1นะเพราะมันต่อจากตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาสัก 60% ของ ความสูงของเส้นที่ลากนะครับแล้วก็มุมก็ตรงต่อขึ้นไปคือมุม A นะเอาละ ว่าต่อนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราวาดตรงนี้ตึ๊บทิ้งนิดนึงนะครับนิดนึงตรงนี้แล้วนี้ก็ต่อ นะเพื่อให้เห็นว่ามันเป็นเส้นจริงนะครับผมขอเปลี่ยนสีนะจะได้เห็นนะว่ามันคนละเส้นกัน นะฮะ เป็นเส้นที่เราต่อขึ้นไปเองนะครับเส้นข้างล่างสีแดงเห็นไหมครับเราขึ้นไปนี่ก็คือใช้บริการวาดต้นไม้อะเนาะ เอาแล้วนะฮะทีนี้ผมจะวาดต้นไม้อีกสักต้นนึงเอียงมาทางด้านนี้ต้นไม้สักต้นนึงเอียงมาทางด้านนี้นะครับก็จะได้ต้นที่ลูกใหญ่ขึ้น นะครับต้นที่ใหญ่ขึ้นลองวาดอีกสัก2ต้นนะ วาดอีกสัก2ต้น นะมีจุดปลาย x 1 x 2เหมือนกันนะฮะจุดตรงโคนต้นเหมือนกันนะครับแต่เอียงซ้ายเอาเอียงซ้ายก็ต้องบวกใช่ไหมครับบวกมุมนะขอบวกไปสัก35องศานะครับเอียงขวาก็ขอบวกไปสักลบมาอีก35องศา นะครับตรงนี้เนี่ยให้ความยาวของความสูงต้นเนี่ยลดลงนิดหน่อยนะครับกลายเป็น 50% ของ ความยาวของไอ้เจ้าโคนต้นนะครับอันนี้คือกะแล้วมันให้มันรู้สึกเล็กๆหน่อยนะครับนะเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะจะให้เท่ากันก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะ เราก็ได้ต้นใหม่ นะครับทีนี้เราสังเกตดูสิครับว่าไอ้ต้นเนี้ยในลักษณะการวาดของผมตรงนี้เนี่ยครับต้นเนี้ยความจริงก็เหมือนกับต้นข้างล่างเนี่ยนะครับต้นข้างในเนี่ยต้นข้างในเล็กๆนะ ถ้าผมจะวาดข้างๆคู่กันสักต้นหนึ่งนะครับนะวาดข้างๆนะครับคู่กันสักต้นหนึ่ง W นะฮะแต่ x 1เนี่ยถอยลงมาหน่อยนึงนะครับ ถอยมาที่สัก50จุด นะแล้วก็ วาดที่ y นะครับ 0.5 คูณ d นะ แล้วก็90องศาเหมือนเดิมนะครับลองรันดูนะครับ นะก็ได้ต้นนี้เห็นไหมไอ้ต้นข้างบนที่เราวาดเนี่ยก็คล้ายๆต้นนี้ครับคล้ายๆกัน นะแสดงว่าที่ผมบรรยายมาตรงเนี้ย ที่เพิ่งบรรยายมากี้เนี่ยนะครับก็คือการวาดต้นไม้ในบริการของ draw tree เหมือนกัน นะคือตอนนี้ปัญหาคือว่าdraw tree วาดยังไงอ่ะไอ้ method ที่เราบอกผมบอกว่าเขามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วสั่งเขาเรียกเนี่ยแล้วเขาก็วาดให้เนี่ยนะครับแล้ว method นี้เขียนยังไงความจริง method เนี้ยก็คงจะมีหน้าที่คล้ายๆกับที่ผมบรรยายมาตรงเนี้ย นะฮะก็คืออยากจะวาดต้นไม้ นะครับก็ประกอบไปด้วยการลากเส้นที่เป็นลำต้นก่อนนะแล้วก็แตกกิ่งวาดต้นย่อยนะวาดต้น ด้านนี้แล้วก็วาดต้นด้านนี้ นะแล้วก็วาดต้นด้านนี้ นะครับแล้วนี่ถามว่าแล้ววาดต้นนี้วาดไงอ่ะก็เห็นไหมฮะมันก็จะวาดกิ่งมาอันนึงนะครับแล้วก็แตกมาทางด้านนี้วาดอีกต้นเล็กๆวาดต้นตรงกลางวาดต้นเอียง ทำนองเดียวกันนะถ้าเราไล่ลงไปอีกนะครับไล่ต้นเล็กๆตรงนี้วาดยังไงก็วาดอีกกิ่งนึงแตกไปอีก3ต้น กิ่งนี้วาดไงก็วาดแต่อีกกิ่งนึงวาดอีก3ต้นเห็นไหมฮะ นั่นก็มีการเรียกซ้ำๆแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยก็คือการเขียน method draw tree นั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะว่า draw tree ใช่ไหมครับเราก็ วาดเขียนเป็น method ใหม่เลยครับแยกไอ้ส่วนที่เราเพิ่งบรรยายเนี่ยนะกลายเป็น method ใหม่ไปเลยนะชื่อ draw tree นั่นเอง นะครับ draw tree นะรับ window มานะรับพิกัด x 0นะ y 0ซึ่งเป็นตัวบอก โคนต้นไม้ นะครับรับความยาว d แล้วก็รับ เจ้ามุมนะที่ต้นไม้มันเอียงเทียบกับพื้นของต้นไม้ นะครับตอนนี้ x y เรา x 0 y 0เรามีแล้วใช่ไหมครับ d เรามีใช่แล้วใช่ไหมครับโอเคตรงนี้เราขอย้ายไปข้างบนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ใช้ นะฮะขึ้นไปข้างบนนะครับตอนเรียก นะแล้วเราก็คำนวณ x 1 y 1ใช่ไหมครับนะคือจุดปลายหลังจากที่วาดโคนต้นนะหรือวาดกิ่งก็แล้วแต่นะครับปุ๊บนะโดยมันเอียง a นะแต่ a ตอนเรียกจากข้างบนตอนนี้นะครับเราบอก draw tree window w นะครับ โคนต้นอยู่ที่นี่ นะ ยาว80นะครับแล้วก็ ต้นไม้ตั้งตรง ตั้งในแนวดิ่งนะครับตรงนี้เราก็ลากเส้นเห็นไหม draw tree draw line นะลากเส้นหนึ่งหลังจากนั้นก็ draw tree อีก3ต้น นะครับตรงนี้ไม่ต้องมีละ การบรรยายก็คงเพียงเท่านี้มั้งครับเหมือนกันนะแล้ว draw tree ทำไงอ่ะก็นี่ก็เรียกตัวมันเองเรียกตัวมันเองเรียกตัวมันเองแต่ว่าอันนี้มันชักน่ากลัวนะครับเพราะถ้าเรียกตัวมันเองแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเลิกล่ะครับเมื่อไหร่มันจะเลิกเรียกตัวมันเอง นะฮะเมื่อไหร่มันจะเลิกเรียกตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีให้มันสิ้นสุดนะครับจะให้มันสิ้นสุดยังไง เทคนิคนึงนะครับก็คือกำหนดระดับในการวาดนะฮะความลึกที่ให้มันเรียกตัวมันเองนะครับไปเรื่อยๆนะอย่างเช่นผมกำหนดว่าผมกำหนดตัวแปรสักตัวนะครับ นะกำหนดตัวแปรเพิ่มอีกตัวนะตรงเนี้ย นะครับให้ชื่อว่า ความลึก นะครับเนื่องจากเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับแล้วก็ให้มันความลึกอย่างนี้นะครับนะแล้วทุกครั้งเนี่ยนะครับที่ผมเรียกลงไปว่าต้นไม้ใหม่เนี่ยผมบอกให้ลึกลดลง1นะฮะลึกลดลง1ลดลง1นะครับแล้วก็ลดลง1นะอันนี้คือว่าต้นตั้งตรงใช่ไหมครับต้นเอียงไปทางขวาแล้วต้นเอียงไปทางซ้ายเนี่ยนะแต่ทุกครั้งลดลง1ลดลง1ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าเมื่อไหร่เป็น0เนี่ยนะครับเนี่ยถ้า depth เป็น0นะเราจะไม่เรียกต่อนะครับอันนี้เลิกเลย นะคือหลังจากลากเส้นลากกิ่งปั๊บเนี่ยนะครับเราเลิกเลย นะไม่เรียกต่อ นะครับถ้า depth เป็น0นะแต่ depth ไม่ใช่0ก็จะเรียกต่อเรียกต่อเรียกต่อไปเลยคือว่าต้นไม้ย่อยว่าต้นไม้ย่อยว่าต้นไม้ย่อย แล้วข้างบนเราก็บอกครับว่าจะให้ลงมากี่ระดับ นะครับอย่างเช่นบอกว่าสัก5ระดับเดี๋ยวดูนะครับดูรูปตรงนี้ เรา ลบสีแดงทิ้งนะครับ แล้วตอนนี้สั่งใหม่ครับ ก็ได้ต้นตามที่ต้องการนะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น draw tree ที่ว่าเนี่ย นะครับก็คือ method ที่เมื่อกี้เราเขียนบรรยายนั่นเองคือลากนี่หนึ่งเส้น นะ ลากต่อตรงไปวาด draw tree ที่มีทิศเดียวกันคือ A เห็นไหมครับ A ทิศเดียวกันนะครับแล้วก็เอียงมาทางขวาคือ A บวก35ตรงนี้ นะแล้วก็เอียงมาทางซ้าย A บวก A ลบ35นะสมมติผมตรงนี้ผมให้เอียงแปลกๆหน่อยนะครับเอาสักเยอะๆเลยสัก50นะนี่จะเห็นนะครับความไม่สมมาตรกันนะระหว่างสองฝั่งลบ ดูนะถ้าเมื่อไหร่เอียงขวานี่จะเอียงเยอะๆ เห็นไหมฮะก็จะได้ต้นไม้ที่ถ้าเอียงขวาจะเอียงเยอะเห็นไหมเอียงขวาเอียงเยอะก็ได้ต้นที่อาจจะดูรูปร่างแปลกๆหน่อย นะครับ ถ้าสมมุติเราให้ระดับแค่หนึ่งนะแค่หนึ่งแล้วกันนะครับถ้าหนึ่งก็แสดงว่ามันลงมาที่นี่ใช่ไหมครับลากหนึ่งเส้น นะฮะ แล้วไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมฮะลงมานะครับก็จะลากอันนี้ตอนนี้เรียกเป็นระดับศูนย์แล้วนะฮะระดับศูนย์ลงมาก็จะต่ออีกเส้นหนึ่งแล้วก็เลิกเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอียงขวาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เอียงซ้ายอีกเส้นหนึ่งเท่านั้นเองนะก็จะเป็นต้นไม้อย่างนี้ครับ สามเส้นเท่านั้นเองโผล่มาแค่นี้เห็นไหมแต่ตอนนี้เราเอียง50อยู่นะ เห็นไหมครับ นะเอาใหม่นะครับ35อย่างเก่า นะเพราะฉะนั้นถ้าเอียง1ระดับ1นะครับ1ระดับเท่านั้นเองนะครับ1ระดับก็จะมีเห็นไหมมี1ระดับ ถ้า0ระดับก็ไม่มีก็มีแค่เส้นเดียวคือลากเส้นนี้แล้วก็เลิกลากตรง draw line เนี่ยนะครับแล้วก็เลิกเห็นไหมครับ นะถ้า2ระดับ นะเราก็จะเห็นว่า ในแต่ละเส้นที่เขาตีไปเนี่ยนะครับก็จะแตกเป็นอีก3เส้นย่อยเห็นไหมตีไปก็แตกเป็นอีก3เส้นย่อยตีไปก็แตกเป็น3เส้นย่อย นะครับเมื่อนี้เราบอก3ระดับนะครับเส้นนี้แต่ละเส้นเนี่ยก็จะแตกไปอีก3เส้นย่อยแต่ละเส้นก็แตกไปอีก3 3 3 3นะครับ นะสมมติเปลี่ยนเป็น3ระดับ เห็นไหมครับนะ4ระดับมันก็จะแตกย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับในสมมติผมเอาเยอะๆนะครับแล้ว8ระดับ นะก็จะเห็นเส้นเล็กๆแต่นี่จะเล็กเกินไปจนกระทั่งมองไม่เห็นละ นะครับมองดำมากๆเลย นะตอนนี้ถ้าเราจะให้เขาทำ ลองทำ ค่อยๆวาดดูนะครับค่อยๆวาดดูนะฮะก็ ผมขอสัก4ระดับดูนะครับแล้วแต่ละครั้งที่วาดเนี่ยเราลองให้เขา หลับเล็กน้อยนะก่อนนะครับหลับนิดหน่อยนะ sleep นะครับเราจะได้เห็นเขาค่อยๆวาดนะครับนะเอาสัก20 millisecond ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ นะ เดี๋ยวผมถ้าเราสลับนะครับถ้าเราสลับถ้า single step จะเห็นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนี้นะเราสลับนะครับผมไม่วาดต้นขวาก่อนนะครับวาดต้นขวานะฮะวาดต้นกลางแล้วค่อยวาดต้นซ้ายนะครับเอาละตอนนี้เรามา debug ดูนะครับ ลองมาทำนะครับเปิด Windows นะ Windows นี่ใหญ่หน่อยนะครับ นะ draw tree นะครับลงมาแล้วเพิ่ม นะครับ ไปคำนวณนะครับไม่มีอะไรคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะกลับมา draw line นะได้1เส้นนะครับ depth ไม่ใช่0นะครับ draw tree ตอนนี้ผมขอลงไปเลยนะครับไม่ขอพิมพ์ step over นะ step in into นะครับ ปึ๊บนะมันก็จะเข้ามานี้อีกนะตอนนี้ผมขอ step over นะจะได้ไม่ต้องไปที่ หา cos กับ sin นะครับปึ๊บปึ๊บนะ draw line เห็นไหม ตอนนี้นอกจาก level ของ depth ของเราเป็น3นะครับเดี๋ยวของเราจะต้องไปอีก3ระดับนะครับนะก็ draw tree อีกนะก็เรียกต่ออีกนะ step over step over นะครับ draw line เห็นไหมเอียงต่ออีก35องศา นะตอนนี้อันนี้90ใช่ไหมบวกไป35แล้วบวกอีก35นะ depth ยังเป็น0ไหมไม่เป็นนะยังเป็น2อยู่นะครับก็ทำต่อ draw tree นะครับ step over step over นะครับ draw line ก็เส้นเล็กลงนะครับเส้นเล็กลงเรื่อยๆเพราะเราลงไปทีละจุด5 จุด 5นะครึ่งหนึ่งของเส้นเก่านะเส้นนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นนี้เส้นนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นนี้ นะแต่ละลงก็เส้นก็เล็กลงเรื่อยๆนะครับนะต้นไม้มันจะได้รู้สึกค่อยๆเส้นมันเล็กลงนะครับลำต้นก็สูงสุดทำนองแบบนั้น นะลงไปอีกวันนี้ลงไปงวดนี้จะ depth เป็น0ละนะก็จะเหลือลากแค่เส้นเดียว อันนี้เส้นสุดท้ายที่ลากละเล็กนิดเดียว นะครับแล้วในสุดก็ return กลับมาปั๊บก็จะ draw tree ต้นกลางแล้วแต่เป็นต้นกลางตรงนี้นะครับเล็กๆตรงนี้ นะกว่าจะวาดต้นกลางตรงนี้ต้อง return ตรงวาดตรงนี้เสร็จก่อนเลยครับแล้วค่อยมาวาดต้นกลางต้นนี้ นะ ก็จะได้ ลักษณะขั้นตอนการวาด เนี่ยฮะเป็นดังที่แสดงให้ดูตรงนี้นะครับนะถ้าเกิดเราวาดต่อไปนะครับ ก็จะเห็นอย่างนี้ นะครับ นะแต่ตรงนี้เราใบเราไม่ค่อยชุกชุมเท่าไหร่นะครับมีเด็กกิ่งเนี่ยนะเพราะว่าระดับของเราไม่ค่อยเยอะ นะครับถ้าเราใส่ไปเยอะๆเนี่ยตอนนี้แค่4เท่านั้นเอง นะครับใส่สัก5สักอะไรเนี่ยก็จะได้รูปที่สวยขึ้น นะเราก็สามารถเพิ่มองค์ประกอบของการสุ่มได้นะครับอย่างเช่นให้มุมมันสุ่มนะไม่จำเป็นต้อง35เป๊ะๆอย่างเงี้ยนะครับนะก็อาจจะได้ต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วความสูงก็อาจจะแบบว่าไม่จำเป็นจะต้องคือตัวเลขต่างๆที่เรากำหนดไว้ตายตัวแบบนี้นะครับก็มันทำให้ต้นไม้ของเราดูเหมือนต้นไม้หุ่นยนต์เกินไปนะครับนะถ้าเราเติมนะครับองค์ประกอบของการสุ่มตัวเลขเพิ่มเข้าไปเล็กน้อยเล็กน้อยแถวๆนี้นะครับ ก็จะได้ต้นไม้ที่ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับแทนที่จะคูณด้วยจุด5นะผมคูณด้วย math จุด random ก็แล้วกัน นะครับ ตรงนี้ก็คูณด้วย math จุด random นะ ซึ่ง math จุด random จะได้ค่ามาเป็นระหว่าง0ถึงเกือบ1นะครับ0ถึงเกือบ1นะฮะก็ปล่อยเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็คูณไป นะคูณด้วย math จุด random นะครับ มุมก็คูณด้วย math จุด random นะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสัก50องศาแล้วกัน นะมันจะได้อยู่ระหว่าง0ถึง50องศา นะ0ถึงเกือบเกือบ50นะครับ ส่วนนี้ก็ความยาวก็เกือบเกือบเท่า0ถึงเกือบเกือบเท่าโคนนะเท่าลำต้นนะครับ หรือเท่ากิ่งที่กำลังวาดอยู่การที่เราเพิ่มองค์ประกอบของ random ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ของเราที่วาดออกมาเนี่ย มันมีรูปลักษณะไม่คงตัวนะครับนะคือรันทุกครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะเราก็ลองทำดูนะครับ นะเราก็จะได้รูปร่างแปลกๆนะครับหรือเราเอาใหม่ นะฮะ นะครับนะหรือถ้าเราจะให้เยอะหน่อยนะครับไปสัก8ระดับดูนะก็อาจจะนะก็น่าจะรูปร่างลักษณะแปลกๆมากขึ้น นะครับ เห็นไหมครับนะ เห็นไหมฮะ ก็ดูรู้สึกไม่เหมือนกับรูปแรกๆนะครับที่วาดออกมาแล้วมัน ไม่ค่อยสวยแต่รู้สึกมีแบบว่าองค์ประกอบของความ ที่แปรปรวนหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ